เมื่อสักครู่อาจารย์สมคิดจะกลับไปตายรังจะกลับบ้านลุงป้อม ใช่ไม่ใช่อย่างไรบนเงื่อนไขอะไรอย่างไรใครจะอยู่ตรงไหนน่าสนใจ
ค่ะ
ตัดกลับมาเรื่อง อนาคตของนอทกองสลากพลัส
อืม
เฮียชูชูวิทย์จอมแฉ แกก็ทำนายข้ามช็อตแกบอกว่า ถ้าโค้งสุดท้ายไม่กลับลำนะนอทเนี่ยจะอยู่ในสภาพศพไม่สวย
อืม
โอ้
ค่ะ
ทำไมจึงกล่าวดังนั้นย้อนกลับไป เมื่อวันที่สิบเจ็ดมกราคมวันนั้น ชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ได้โพสต์ใน Facebook ความตอนหนึ่งพูดถึงนอตอย่างไรครับสิบเจ็ดมกราคม
คือคุณชูวิทย์โพสต์บอกว่าคดีทำร้ายบัญชีม้านะคะ เมื่อเอ่อไปถึงมือ ดี เอส ไอ สืบสาวราวเรื่อง โยงเส้นเงินไปมา ดันมีเส้นเงินเป็นแคชเชียร์เช็คจ่ายไปให้กับนอทกองสลากพลัสสองฉบับรวม ห้าสิบสาม ล้านบาท ดี เอส ไอ เลยตั้งแท่นคดีเลขที่ สองร้อยแปดสิบแปดทับหกสิบห้า เมื่อวันก่อน เพิ่งเรียกตัวนอทไปชี้แจงที่มาของเงิน
โอเค
ค่ะ
โอเค น่าสนใจนะ ชูวิทย์ ชี้เป้าเงินห้าสิบสามล้าน
ค่ะ
ไหลเข้าบัญชีนอทกองสลากพลัสมาจากไหน ชูวิทย์ชี้เป้าชูวิทย์บอกว่า มาจากแก๊งเว็บพนันออนไลน์
อืม
ชัดๆเลย
ค่ะ
แก๊งเว็บพนันออนไลน์ความอีกตอนหนึ่งในวันเดียวกันสิบเจ็ดมกราคมเช่นกัน
นะคะ ก็
ชูวิทย์บอกว่า
ดี เอส ไอ สืบเส้นทางการเงินต่อ ไปเจอเส้นเงินจากทุนไทยเทาอีก สามสิบเก้า เส้น รวม หนึ่งพันเก้าสิบ ล้าน แถมบางเส้นมาจากเจ้าของเว็บพนันรายใหญ่ที่หนีไปเสวยสุขอยู่อังกฤษ ซื้อโรงแรมแถวเคนซิงตันกลางกรุงลอนดอน จนต้องตั้งเป็นคดีใหม่อีก เลขที่ หกทับหกสิบหก อันนี้โพสต์ตอนเที่ยงคืน สิบสี่ นาที
โอเค สรุปนะ
ค่ะ
สิบเจ็ดมกราคมเฮียชูแกชี้เป้า เช็คบิลนอทสองเป้าด้วยกันเป้าที่หนึ่งว่ากันด้วยเรื่องเงินห้าสิบสามล้านมาจาก
ค่ะ
แก๊งเว็บพนันออนไลน์
อืม
เอากันให้ทะลุ แก๊งนี้ คือแก๊งจ่ามีปิ่นเกล้า
ค่ะ อุ้ย
เอากันให้ชัดไปเลยแต่คนทำไม่ใช่จ่ามี คนทำโบราณเกินไปถ้าเว็บพนันออนไลน์ต้อง รุ่นลูกๆหลานๆ
รุ่นใหม่ อ่า
ก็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 จะมีไอ้ลูกกับไอ้เฟยอ่ะ คนหนึงเป็นลูกจ่ามีคนหนึงเป็นหลานจ่ามีลูกๆหลานๆของจ่ามี tag team กัน
ค่ะ
เปิดเว็บพนันแล้วก็โยงกลับมาที่นอทโอเคเป้าที่สองที่ชี้ก็คือ หนึ่งพัน กับเก้าสิบล้านไอ้เงินก้อนนี้เฮียชูบอกว่าบางส่วนมาจากเอ็ดดี้ไม่ต้องบังเฮียชูมาจากเอ็ดดี้เอ็ดดี้คือหนึ่งในสาม
อืม
master franchise ของประเทศไทยทางด้าน บ่อนออนไลน์นะโอเค ไม่แค่นั้นครับไม่จบจากสิบเจ็ดใช่ไหมครับ
ค่ะ
ขยับไปวันที่ยี่สิบสี่มกราคม เฮียชูฟาดต่อฟาดว่า
ต่อมาเอ็ดดี้ไปซื้อบ่อนอลัวต่อจากสวอุปกิตและขณะเดียวกันก็ใช้เงินไปฟอกที่นอหนู เพราะว่ารู้จักกันมาจากลูกน้องของตัวเองที่ชื่อปีเตอร์ดาราเก่า
ครับ
เขาบอกว่านอหนูเนี่ยเก่งเรื่องโซเชียลเอ็ดดี้และนอหนูจึงร่วมกันวางแผนการฟอกเงินผ่านการขายสลาก แน่นอนว่าต้องผ่านบัญชีนอมินีและก็ต้องทำสัญญาเงินกู้มีการจ่ายดอกเบี้ยซึ่งเรียกตามกฎหมายว่านิติกรรมอำพราง
แม่ เฮียชูจะใช้ อักษรย่อทำไม ถ้าหมายถึงน็อตก็บอกไปเลยก็กล้าหน่อยปกติกล้าอยู่แล้วล่ะ แต่แท็กติกของเฮียชูแกเยอะ
ค่ะ
ครั้งนี้แกไม่เอ่ยชื่อน็อตตรงๆแกใช้อักษรย่อนอหนูก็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 แกคงมี แกคงมี กลยุทธ์อะไรของแกบางอย่างโอเคอันนี้ยิ่งชัดเลยนะ
อืม
อันนี้ยิ่งชัดเลยนะเอ็ดดี้คือใครบอกไปแล้วนะโอเค
ค่ะ
ขยับมาวันที่ยี่สิบห้า ไม่จบ
ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้าชูวิทย์กมลวิศิษฎ์เฮียชู ฟาดน็อตอย่างต่อเนื่องด้วยข้อความดังต่อไปนี้
ค่ะ นอกจากนี้ยังมีเรื่องนอทกองสลากพลัสที่ไม่เกินต้นเดือนหน้าคงได้เห็นข่าวใหญ่พาดหัวทุกสื่อ รวยน้อยหน่อยแต่อยู่นอกคุกหรือรวยมหาศาลแต่อยู่ในคุกเมื่อถึงทางสองแพร่งต้องเลือกเอาเอง
ตรงนี้ไงผมถึงได้บอกไงผมถึงได้บอกว่า เฮียชู ทำนายข้ามช็อต ถ้าโค้งสุดท้ายนอทกองสลากพลัสไม่กลับลำศพจะไม่สวย
อืม
มันชัดเลยเฮียชูจะสร้างวาทกรรมอย่างไร วิญญูชนแปลความได้ดังนั้นหมาแก่ไม่ได้พูดเกินเลยใช่ไหม โอเค